สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยครอบครัวสุขสันต์ค่ะ วันนี้คุณครูแหม่มและคุณครูกิ๊กก็มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปร้องกันเลยค่ะ
คุณพ่อคุณแม่พี่น้องปู่ย่า ลุงป้าน้าอา และตากับยาย ครอบครัวของฉัน แสนสุขสบาย ทุกคนต่างให้ความรักแก่กัน คุณพ่อคุณแม่พี่น้องปู่ย่า ลุงป้าน้าอา และตากับยาย ครอบครัวของฉัน แสนสุขสบาย ทุกคนต่างให้ความรักแก่กัน
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ฟังเพลงจบแล้ว เนื้อหาในเพลงพูดเกี่ยวกับอะไรคะ พูดเกี่ยวกับครอบครัวค่ะ เก่งมากค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการปฏิบัติตนต่อบุคคลในครอบครัวของเรานะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง 1. การเคารพกฎระเบียบของพ่อและแม่นะคะ เช่น การเคารพเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่และทุกๆคนในครอบครัวของเราค่ะ เด็กๆต้องเป็นเด็กดีนะคะ เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ ไม่ดื้อ ไม่ซน ไม่ก้าวร้าว และไม่พูดโกหกค่ะ 2. การพูดจาให้ไพเราะสุภาพนะคะ ควรจะมีคำลงท้ายด้วยนะคะ ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงต้องมีคำว่าค่ะ ถ้าเป็นเด็กผู้ชายต้องมีคำว่าครับ หรือถ้าผู้ใหญ่ให้ของต้องรู้จักกล่าวคำว่าขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ และถ้าเด็กๆทำผิด เด็กๆต้องรู้จักคำว่าขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษครับ ขอโทษค่ะ 3. การช่วยเหลืองานคุณพ่อคุณแม่นะคะ เมื่อเด็กๆตื่นนอน เด็กๆจะลุกจากที่นอนได้เลยไหมคะ ไม่ได้ค่ะ เด็กๆต้องพับผ้าห่มและเก็บที่นอนให้เรียบร้อยก่อนนะคะ หรือถ้าคุณแม่เข้าครัวทำอาหาร เด็กๆก็เข้าไปช่วยทำอาหารได้นะคะ และเมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้วก็ต้องเก็บจาน และช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างจานนะคะ หรือถ้าที่บ้านใครที่ปลูกต้นไม้ เด็กๆสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่รดน้ำต้นไม้ได้นะคะ หรือถ้าเด็กๆเล่นของเล่น เด็กๆก็ต้องรู้จักเก็บของเล่นด้วยตัวเองนะคะ ถ้ามีพี่หรือมีน้องก็ต้องรู้จักการแบ่งปันให้พี่และน้องเล่นของเล่นด้วยนะคะ และเก็บให้เรียบร้อยค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดบ้าน เด็กๆก็สามารถที่จะช่วยทำงานบ้านได้นะคะ เช่น ถูบ้าน กวาดบ้าน พับผ้าใส่ตู้เสื้อผ้านะคะ ให้เรียบร้อย เด็กๆสามารถช่วยงาน คุณพ่อคุณแม่เล็กๆน้อยๆได้นะคะ เด็กๆล่ะคะ อยู่บ้านได้ช่วยงานคุณพ่อคุณแม่ไหมคะ ถ้าเด็กคนไหนช่วยเก่งมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าเด็กคนไหนยังไม่ได้ทำ เด็กๆก็สามารถช่วยได้นะคะ วันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนต่อบุคคลในครอบครัวของเรานะคะ ถ้าเด็กๆเป็นเด็กดี เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่และคนในครอบครัวของเรา ให้ความรักความอบอุ่น ครอบครัวของเราก็จะมีความสุขนะคะ วันนี้คุณครูกิ๊กมีอะไรมาฝากเด็กๆ ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆ คุณครูกิ๊กก็มีคำภาษาอังกฤษมาให้เด็กๆช่วยคุณครูกิ๊กอ่านด้วยนะคะ ครอบครัว ภาษาอังกฤษอ่านว่า F A M I L Y family แปลว่าครอบครัว ภาพคุณพ่อ ภาษาอังกฤษอ่านว่า F A T H E R father แปลว่าคุณพ่อ ภาพคุณแม่ ภาษาอังกฤษอ่านว่า M O T H E R mother แปลว่าคุณแม่ เด็กๆดูนะคะว่ารูปภาพครอบครัว มีทั้งหมดกี่คน นับ 1 2 3 เลข 3 เลข 3 ไทย ภาษาอังกฤษอ่านว่า T H R E E three แปลว่า 3 ค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูกิ๊กในกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เด็กๆหยิบใบงาน เด็กๆหยิบใบงานกันขึ้นมาหรือยังคะถ้าเด็กๆหยิบใบงานขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวคุณครูกิ๊กจะอ่านคำสั่งของใบงานให้ฟังหนึ่งรอบค่ะ คำสั่งคือ ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพการปฏิบัติตนที่ดีต่อคุณพ่อคุณแม่ ให้สวยงามค่ะ เด็กๆอยากทำกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆอยากทำแล้ว เราไปดูวัสดุอุปกรณ์ก่อนเลย
ค่ะเด็กๆ งั้นเรามาเริ่มระบายสีกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลย ให้เด็กๆระบายสีผิวของคนก่อนนะคะ โดยสีเนื้อนะคะเด็กๆ ระบายไปที่ใบหน้าเลยค่ะ เด็กๆพยายามกดสีให้เข้มหน่อยนะคะ เพื่อที่จะรูปภาพก็จะได้ออกมาสวยงามค่ะ นี่นะคะเด็กๆ เด็กๆระบายไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ระบายสีไปในทางทิศเดียวกันนะคะ เด็กๆ พยายามอย่าให้สีออกนอกเส้นนะคะ ถ้าเด็กๆระบายสีผิวเสร็จแล้ว เด็กๆสามารถระบายสีผมได้เลยนะคะ ทำไปพร้อมๆกับคุณครูกิ๊กเลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆทำถึงไหนกันแล้วคะ ของคุณครูกิ๊กเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะเด็กๆ ของครูกิ๊กเสร็จแล้วค่ะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆเก็บอุปกรณ์เข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะเด็กๆ ของครูกิ๊กเสร็จแล้วค่ะ ของเด็กๆเสร็จกันหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆยังไม่เสร็จนะคะ เด็กๆทำไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะคะ หรือถ้าเด็กๆเสร็จแล้ว ให้เด็กๆส่งเข้ามาที่ไลน์กลุ่มห้องค่ะ แล้วก็ Facebook ของกลุ่มห้องเรียนด้วยนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาในกิจกรรมสร้างสรรค์แล้วค่ะ เด็กๆมารอดูกันนะคะว่าในสัปดาห์หน้า
คุณครูแหม่มแล้วก็คุณครูกิ๊กมีอะไรมาฝากเด็กๆกันอีก วันนี้ก็หมดเวลาแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ